มุ้งสิบหกตานะครับ ก็ ง่ายๆทำโครงนะฮะ ซื้อผลิตภัณฑ์เรานะครับ กระชังมุ้งสิบหกตานะฮะ แกะออกลงกลาง เรามีเชือกให้สี่มุมนะฮะแค่ผูกทำทรงไว้นะฮะ จะใช้เชือกฟางหรือเชือกปออะไรก็ได้ครับ มัดเก็บขอบให้สวยงามเดี๋ยวพอมัดเสร็จ ตรงก้นนะฮะใช้หินหรือถุงทรายหรืออะไรมัด กับก้นข้างล่างเราจะมีหูไว้ให้ ถ่วงก็จม เลี้ยงได้เลย ผลิตภัณฑ์อย่างดีนะครับคุณภาพของเกรด A เกรดพรีเมียม เนื้อมัน มันวาวเงางามออกแดดปุ๊บรู้เลยนะฮะของดีปีสองปีเลี้ยงได้สบาย นี่ในบ่อเขาก็ เลี้ยงปลานิลนะฮะ เขาอยากเลี้ยงปลาดุก ก็สามารถทำโครงนะฮะลงกระชังนะครับเลี้ยงปลาดุกข้างในได้อีกนะฮะปลาอื่นข้างนอกไม่เข้ามากวน หูนะฮะ สอด กลับไปลวกก็ได้ไม่สอดก็ได้แล้วแต่ ขนาดที่เห็นนี่นะครับก็เป็นขนาดกว้างยาวสามคูณสาม นะฮะ สามคูณสามนี่ เลี้ยงเป็นพัน นะฮะสบายสบาย ของทางเรานี่นะครับก่อนที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์ ที่สามารถส่งให้ถึงมือลูกค้านะฮะ จะรับรองว่าดีไม่ดีต้องใช้เองก่อน ต้องรู้ก่อนว่าใช้งานของเราผลิตของผลิตภัณฑ์ของเรา ทนทานไหมแข็งแรงไหมคุณภาพดีจริงไหมเลี้ยงได้เท่าไหร่ นะฮะเดี๋ยวทำการเทสทดลอง ก่อนที่จะลงขายหรือก่อนที่จะแนะนำคุณลูกค้าได้นะฮะ